เปิดคำพูดใบเฟิร์นพูดถึงแม่หมูที่ไว้แบบนี้ก่อนจะเผยนาทีที่เข้าไปหา เปิดคำพูดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่พูดถึงแม่หมูไว้แบบนี้ก่อนจะเผยวินาทีเข้าไปหาเป็นประเด็นดราม่าข้ามสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่แสดงรุ่นใหญ่ที่แม่หมูพิมประภานั้นอัพ unfollow ของ IG นางเอกสาวอย่างใบเฟิร์นพิมชนกและกับที่แฟนหนุ่มของลูกชายนายณภัทรนั้น ซึ่งต่อมาก็แม่หมูนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยก็บอกว่าลูกก็ไม่ได้อั้นนั่นเอง แม่เองก็เป็นคนที่บล็อกลูกๆแต่ก็มีงานลูกๆที่ล่าสุดใบเฟิร์นนั้นก็พิมชนกนั้นก็ได้เปิดใจสัมภาษณ์ถึงเรื่องประเด็นนี้ครั้งแรกว่าช่วงนี้ก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรกับคุณแม่ก็ทราบกันมีปัญหามาระยะหนึ่งมีปัญหาว่าเมื่อก่อนที่ข่าวว่าจะออกนั่นเองก็มีการพูดคุยกันให้กำลังใจกัน support กันโดยกับนายตลอดแต่ก็ไม่ได้น้อยกับกระแสที่เป็นแค่ห่วงฝ่ายชายเวลาที่ต้องเคลียร์เรื่องแม่นั่นเองแต่เขาก็เข้าใจทุกกระแสที่เกิดขึ้นเขาก็ใจทุกคนก็ต้องเคยเป็นห่วงให้กำลังใจก่อนที่จะเกิดขึ้นเรื่องคุยกันก่อนคุณแม่ก็มาก่อนนั้นมาตลอดนั่นเองซึ่งหลังจากที่เกิดขึ้นเกิดเรื่องนี้ก็โอเคแล้วเขาก็เข้าไปหาแต่ก็ไม่ได้เจอคุณแม่แต่ส่วนประเด็นที่คนมองว่าติดแฟนจนแน่โกรธแม่ใบเฟิร์นนั่นเองก็ยืนยันว่าไม่จริงค่ะไม่เคยเป็นประเด็นไม่เคยเป็นประเด็นร้อนแบบนี้เพราะว่าความจริงทั้งคู่ก็คิดงานมากกว่าแต่ต่างฝ่ายต่างก็ทำงานหนักแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นยิ่งอยู่ข้างๆกันก็ไม่ได้กระทบความสัมพันธ์แต่อย่างไรก็ขอบคุณทุกคนที่หวังดีจะพยายามทำทุกอย่างให้ผ่านไปด้วยดี